บอกได้เลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องและนักแสดงสุดฮอตที่มีเหล่า เอฟ ซี แฟนคลับเยอะแยะมากมายทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับหนุ่มตงตงกฤษกรหรือตงตงเดอะสตาร์นั่นเองค่ะและก่อนหน้านี้เองเนี่ยเจ้าตัวก็ห่างหายไปจากโซเชียลเนี่ยได้สักพักใหญ่ๆจนทำเอาแฟนๆหลายคนถึงกลับออกมาบ่นว่าคิดถึงเป็นอย่างมากแต่ตอนนี้แฟนคลับค่ะไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องคิดถึงตงตงแล้วเพราะเจ้าตัวเนี่ยได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบรัวๆให้แฟนคลับได้เห็นกันสนั่นโซเชียลไปแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งมีการออกมาโพสต์รูปแบบหล่อเหลาลงในอินสตาแกรมส่วนตัวไหนจะ ไอ จี Story ก็มีการอัพขึ้น Story ไอ จี แล้วนะจ๊ะในตอนนี้และคาดว่าตอนนี้เองเนี่ยทางด้านของตงตงก็น่าจะถ่ายละครหนักเป็นอย่างมากเพราะดูใน Story ไอ จี ตงตงเนี่ยเห็นเจ้าตัวถ่ายละครแทบจะทุกวันเลยในตอนนี้สำหรับแฟนๆคนไหนที่รอติดตามผลงานของหนุ่มตงตงเนี่ยก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะคาดว่าน่าจะใกล้ได้ชมกันแล้วแหละมั้งเพราะว่าเจ้าตัวก็ซุ่มถ่ายละครอย่างหนักหน่วงเลยตอนนี้และล่าสุดนะคะทางด้านของตงตงเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ลง ไอ จี Story ส่วนตัวของเจ้าตัวนั่นแหละซึ่งภายในคลิปที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือว่าที่มือของตงตงเนี่ยได้พันผ้าก๊อซเอาไว้ด้วยและตงตงก็ได้พูดด้วยนะคะสั้นๆภายในคลิปค่ะบอกว่าเรียบร้อยครับวันนี้สองข้างก่อนปีใหม่งานนี้ทำเอาเหล่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยถึงกับแห่ส่งกำลังใจให้กับตงตงรัวๆให้เจ้าตัวเนี่ยหายเร็วๆด้วยนะคะ
เรียบร้อยครับ วันนี้ สองข้าง ก่อนปีใหม่
นอกจากนี้เองตงตงก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปแบบหล่อๆลงในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยนะคะซึ่งบอกเลยว่าภาพนี้เนี่ยเอาเรื่องมากๆหล่อทุกมุมมองมุมซ้ายมุมขวาจะมุมหน้ามุมตรงก็หล่อออร่าเอามากๆค่ะตงตงเอ้ยท่ามกลางเหล่า เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็เข้ามากดไลค์รัวๆพร้อมกับคอมเมนต์แซวหนุ่มตงตงเยอะแยะมากมายทั้งบอกว่าเอาเรื่องนะแกก็ข่าวเกินไม่เห็นมาเจอพี่ๆบ้างแล้วก็ยังมีอีกนะคะที่บอกว่าอ้อยดีทุกรูปเลยหล่อไม่ให้พักหายใจเลยหล่อสุดๆแหม่แหม่แหม่บอกเลยนะคะว่าแฟนๆเนี่ยแห่ชมคำว่าหล่อไม่บรรยะบรรยังจริงๆก็หล่อจริงอย่างที่แฟนคลับเขาพิมพ์บอกนั่นแหละค่ะตงตงค่ะใช้คำว่าหล่อได้เปลืองจริงๆนะคะเนี่ยส่วนในเรื่องของผลงานของตงตงแฟนคลับก็ต้องมารอรุ้นรอติดตามกันอีกทีนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชมกันเมื่อไหร่ค่ะ Bright Entertain ข่าวบันเทิง ครบรส ครอบคลุม ขุดเจาะทันใจ พร้อมเสิร์ฟข่าวร้อนในทุกๆวัน การันตีไม่พลาดประเด็นเด็ด เรียวเร็วก่อนใครอย่างแน่นอน รวมไว้ที่นี่แล้ว Bright Entertain ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Bright Today TikTok Facebook และ YouTube อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารวงการบันเทิงแซ่บๆ อย่างแน่นอนค่ะ